ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านดิฉันนางสุรนารีจันทร์สนามเป็นตัวแทนชาวกู่กาสิงห์ยินดีที่ได้มาต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในงานร่วมงานในวันนี้ดิฉันและชาวกู่กาสิงห์มีความภูมิใจและดีใจมากที่พวกท่านมามีโอกาสมาเยี่ยมชาวกู่กาสิงห์ แล้วดิฉันขอขอบคุณเฮียสิงห์ศรีแสงดาวที่มาส่งเสริมการทำนาหยอด ให้ผลผลิตมาก ใช้ใช้เมล็ดพันธุ์น้อยแต่ได้ผลผลิตเยอะ เกินคาดทำนาหนึ่งปีเหมือนกับได้ ผลผลิตสองปีดิฉันดีใจและภูมิใจมากที่เกิดมาเป็นชาวกู่กาสิงห์ ดิฉันดีใจมากที่ได้เกิดมาเป็นคนตำบลกู่กาสิงห์ เกิดมาเป็นลูกชาวนาทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งใครๆก็บอกว่าแล้งมากแต่กู่กาสิงห์ มีความสามารถทำข้าวหอมมะลิได้ หอมและก็โด่งดังถ้าใครได้ชิมได้กิน ก็จะ บอกว่า โด่งดังไปทั่วโลก ใครชิมใครชิมแล้วก็ อร่อย และนุ่ม หอม ซึ่งใครซึ่งที่ไหนไม่ทำได้เหมือนที่กุ้งคุ้งกุลาร้องไห้ไปทำที่ไหนก็ไม่ได้เหมือนที่ทุ่งกุลาร้องไห้
อร่อยไหมแม่
อร่อยและอร่อยและก็หอม
ไม่เชื่อแม่ต้องเอาไปให้พวกเราได้ทานกันแล้วล่ะแม่
ก็มีอยู่แล้วค่ะ
นี่ มีอะไรพูดอีกไหมคะคุณแม่คะ
ท้ายนี้ <laughs> ท้ายนี้
ค่ะ
ดิฉันและชาวกู่กาสิงห์ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมเยียนและมาให้กำลังใจชาวกู่กาสิงห์ยินดีต้อนรับไว้ว่าหวังว่าโอกาสหน้าและปีหน้า คงจะมาเยี่ยมอีก ถ้าผิดพลาดข้อใดขอการต้อนรับข้อใดผิดพลาดอะไรก็ขออภัยในมาในณที่นี้ด้วยเพราะว่า <laughs> เพราะว่าดิฉันเกิดมาไม่เคยไม่เคยจับไมค์ <laughs>